โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PoKe SaGa เช่นเคยนะครับ ก็ขออภัยที่เมื่อวานไม่ลงคลิป ก็นั่นแหละนะฮะวันนี้ที่จะมาเล่นก็คือเป็น นี่แหละไอเจ้าอะไรอะ ชื่ออะไรวะ Deoxys Deoxys Deoxy อะไรก็แล้วแต่คนเรียกแล้วกัน ก็วันนี้จะมาเล่นเป็นฟอร์ม ป้องกันแล้วกัน หาอีกตัวหนึ่งที่เอามาไว้ เพิ่มพลังป้องกันได้ เอาตัวอะไรดีวะ ตัวอะไรมันเพิ่มพลังป้องกันให้กับ ตัวนี้ได้วะ งั้นก็เป็น standard แล้วกัน เลเล่แล้วกัน เลเล่ แล้วก็ฟอร์มป้องกัน เป็นฟอร์มป้องกันอยู่ไหนวะ อันนี้ปะ ปึ๊บ อันนี้ฟอร์ม speed อะ และฟอร์มป้องกันอยู่ตรงไหนเนี่ย ผมจำฟอร์มของไอ้หานี่ไม่เคยได้เลย มันเป็นรูปใบไม้หรือเปล่า อันนี้ปะ อันนี้เป็นรูปใบไม้ แล้วไม่มีบวก4บวก5เหรอ เชดโดคิดไม่เป็นไร ก็เอาประมาณนี้ เลเล่ก็ใส่ประดับ วอลคิง เหมือนเดิม เฮ้ย มันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่ผมยังไม่ได้สนใจเข้าไปเลยนี่หว่า แต่ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้เข้าไปเล่นนะ ก็จะมีส่วนของอันนี้ ที่มัน เอามาบวกได้ เดี๋ยวขอดูก่อน อันไหนว่าแรก ไม่ใช่แรก ฝัง นี่น่าจะเป็นฝังอันนี้ แล้วมันจะหาที่พวกนี้จากไหนอ่ะ อ๋อ ต้องซื้อ มันน่าจะมีแจกฟรีด้วย แต่ถ้าซื้อก็ โอ้โห 200,000 เพชร จะบ้าตาย ช่างมันเถอะ โอเค ก็เป็นประมาณนี้แล้วกัน ไม่รู้นะมันเก่งหรือเปล่า ที่จริงอยากจะลองไปถึกทีมถึกๆเลยอะ แต่ก็ลองอันนี้ก่อนแล้วกัน อยากรู้ว่ามันเก่งแค่ไหน เพราะว่าตั้งแต่ที่ได้ฟอร์มนี้มาก็ยังไม่เคยแบบจริงจังเล่นเลย โอเค ลองไอ้นี่แหละ ผมจะมาทำคลิปแป๊บเดียวแล้วกันนะ เพราะว่าผมไม่รู้จะทำคลิปอะไรต่อแล้วนะ เป็นฟอร์มป้องกัน แต่ละฟอร์มก็มีประโยชน์ต่างกันไปนะ แต่ฟอร์มป้องกันเนี่ยผมยังไม่ค่อยเห็นประโยชน์เท่าไหร่ แต่จะมาลองดูกับทีมพลังจิตที่แบบเต็มรูปแบบดู กด auto แล้วกัน โอเค เพิ่มพลังป้องกัน เพิ่ม speed ด้วยเหรอ น่าจะถึกขึ้นในระดับหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่ายูซี่นี่ก็เพิ่มไอ้นี่ด้วย เพิ่มอะไรว่า เพิ่มเกราะได้ด้วยเหมือนกัน โอเค ติดหมื่นปลาย3ตัวรวดเลย นี่เพิ่มพลังป้องกันอีก ตอนนี้พลังป้องกัน Deoxys เท่าไหร่ Deoxys มือไอ้190,000กับ180,000เอาอาซูตายหาไปแล้ว จุดจุด อุ้ย รอดเว้ย นึกว่าจะไม่รอด คือโดนการที่โดนไอ้อะไรวะ มาชาโด skill ใส่เนี่ย และมันติดไฟเนี่ย โอกาสตายแม่งโคตรเยอะเลย แต่มันรอด ก็ค่อนข้างโอเคหน่อย ตอนนี้เผลอๆก็ต้องฆ่า โอ้ ไม่ทันแล้ว เหลือมาชาโดตัวเดียวเราจะแพ้เอานะ เพราะว่า ไอ้กวางมันเพิ่งตาย เราไม่น่าจะสู้ไหวว่ะดูจากสภาพแล้ว damage เราไม่น่าจะแรงพอ แต่ก็ต้องดูอะ แต่ถ้าเป็น ฟอร์มอื่นอะมันก็อาจจะสู้ได้นะ อันนี้มันฟอร์มป้องกันไงไม่น่าจะเข้าขนาดนั้น แต่ก็ต้องวัดดวงอะ ปึ๊บ เราไม่ได้กดเองด้วยแหละ รู้สึกว่ายูซี่เราจะไวกว่าบาชโดเขาเปล่าวะ โอ้ speed 23,000สองยูซี่เราไวกว่า เยอะด้วย 25,000นะ ปึ๊บปึ๊บ จะตายไหมเนี่ยมาชาโดเหลือตัวเดียวคือเราไม่มีตัว damage ไง เดี๋ยวขอกดเองแล้วกัน skill ไหนของไอ้นี่ทำ speed เอ้ยทำ damage วะ Deoxys เนี่ยอุ้ยเกือบตายโอเคเพิ่มเราป้องกันก่อนปึ๊บ แล้วก็ ติดมือไหมโอเคไม่ติดมือตายแล้ว น่าจะไม่รอดผมพลาดเองแหละที่ไม่กด skill น่าจะไม่รอด โอเคเปลี่ยนดีกว่า พลาดเองแหละที่ไม่กด skill ulti คือ ulti มันมาแล้วแต่ไม่ยอมกด นะ แต่ก็ถือว่ามันก็ถึกในระดับหนึ่งนะแต่ว่ามันก็ไม่พอยังไม่พอ สมมุติถ้าเราเปลี่ยนออกเลยไหมนะแต่ถ้ามันเปลี่ยนมันก็ไม่ใช่ทีมพลังจิตอะดิ เราให้ถึกเลยเหรอ ใส่ยูซี่เหมือนเดิมเอาเดเล่ออกเอา อาซุปถ้าพลังจิตก็ไม่มี เป็นตัวนี้ไหมแต่มันจะไม่มี damage เอานะ มีถึกด้วย damage ด้วยก็ ไม่รู้ว่ะ ถ้าเอาพวกไอ้พวกธาตุหินมามันก็จะไม่บวกใช่ปะล่ะ สวยแล้ว งั้นลองเป็นตัวนี้ไหม แค่ลองนะ เอาผ้าโพกหัวใส่แล้วกัน คือไม่รู้จะใส่อะไรให้พลังเพิ่มขึ้นแล้วก็ใส่ ให้พลังมาเยอะๆไปก่อนแล้วกันบวก stat พอนอกนั้นไม่ต้องคิดอะไรมาก ชิลๆไป พลังน้อยกว่าเดิมอีกไม่น่าจะสู้ไอ้ตัวเมื่อกี้ได้งั้นเราต้องเปลี่ยนไปลองกับ7ล้านดู สู้6ล้าน9ไม่ได้ต้องสู้กับ7ล้านแม่งเลย นะก็อย่างที่บอกไปผมไม่รู้ ต่อให้ทุกคน request ทำทีมนู้นทีมนี้มาผมก็ไม่รู้จะทำยังไงคือแบบมันก็เดิมๆอ่ะ จะให้รีวิวก็คนก็ไม่ส่ง ID มาให้รีวิวก็ ไม่รู้สิ ก็ต้องดูกันไปว่าผมจะทำคลิปเกมอะไรต่อแต่ก็ต้องทำเกมเนี้ยคือก็ต้องเก็บเพชรอะเก็บเพชรไปเรื่อยจนกว่าเพชรจะครบ 20,000 อะแล้วก็มาสุ่มเทพการันตีแล้วสุ่มเอาโปเกมอนแต่อย่างน้อยอะคลิปต่อไปมันต้องมียักษ์เขียวแน่นอน นะต้องมียักษ์เขียวอาจจะแลกยักษ์เขียวมาแล้วเก็บเพชรแล้วเอากระจกอะไรประมาณนั้น นะ อาจจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ฆ่าเลกูซ่าก่อนเอ้ยเลกูซ่าก่อนแล้วกัน เอาพลังป้องกันปึ๊บ คือเราไม่มี damage อ่ะอันนี้คือปัญหาหนักมากเลย เราไม่มี damage จึ๊บ ถ้าเรามี damage เราก็ยังพอจะ ถูๆไถๆหน่อยได้ แต่นี่เราไม่มี damage จุ๊บ ไม่ตายด้วย ติดมึนก่อน โอเค อีก2ตัวติดก็สวยละ สวยสวยสวย แล้วก็ เพิ่มพลังป้องกันก่อน จะยังไม่กด ulti อะไรทั้งนั้น โอ้โห ติดสายฟ้า ตายแล้วมั้ง โอเค ตาย นอกนั้นก็น่าจะหมูหมูแหละ เพราะทีมนี้เขาไม่ได้ balance เท่าไหร่ เราแค่มาลองทีม เราก็เริ่มไม่ลดนะ แต่คือแบบว่ามันก็ถือว่าโอเคไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นนะ ที่จริงอ่ะผมอยากจะทำคลิปอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเอาจีราชี่ขึ้นมา แต่ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรลง อยากจะถ่ายโอนจีราชี่ขึ้นมา คือจีราชี่เนี่ยมองถ้าดูดีๆแล้วมันมีประโยชน์นะ เพราะว่า มันสามารถ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำให้โจมตีด้วย ulti ไม่ได้อะ ก็คือล้าง ulti ออกไปอ่ะ แล้วก็สามารถเพิ่มโล่เลือดได้ด้วย เอ้า ตัวอะไรตาย อ๋อ ตัวสีชมพูตาย โอเค มันแลกกับเลือด โอเค ปล่อยมันก่อน เอาว่าถ้าสู้ไปเรื่อยอ่ะ เราก็มีสิทธิ์แพ้แล้วก็มีสิทธิ์ชนะแล้วกัน แต่ถ้าพูดถึงฟอร์มเนี้ย ผมยังมองไม่เห็นประโยชน์มันสูงสุดว่ะ นะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยว่าประโยชน์สูงสุดของไอ้ตัวไอ้เนี้ยมันคืออะไร ผมยังมอง ประโยชน์สูงสุดมันไม่ออก หรือถ้าใส่เป็นอย่างนี้ล่ะ อ่ะ ถ้าใส่เป็นอย่างนี้ล่ะ ไปเอาเลโกซ่ามาใส่ แต่เลโกซ่าไอ้ประดับไม่ได้อยู่กับมันเว้ย โอเค งั้นลองใหม่อีกทีนึง คือถ้าเราขาด damage เราก็ต้องเอาตัว damage เข้ามา เพราะแต่ตัว damage ที่พูดถึงผมก็นึกไม่ออกว่าจะเป็นตัวอะไร เพราะว่าในดีผมก็มีแค่เลโกซ่าที่จะเป็น damage กับมาชาโดแค่นี้ แต่ผมว่ามองว่าเลโกซ่ามันดีตรงที่ว่า skill มันทั่วถึงไง อย่างเงี้ย skill หมู่ผมโคตรชอบเลย โปเกมอนอะไรที่ skill หมู่ชอบหมดทุกตัว โอเคเพิ่มพลังป้องกัน ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้พลังป้องกัน งั้นก็เราต้องเพิ่ม UC เนี่ย UC เพิ่มได้ นะ UC เพิ่มได้แต่ว่าไม่รู้นะ พลังป้องกัน 100,000 ละ โอเค เดี๋ยวจะฆ่าเลโกซ่าได้ตายเหมือนเดิม แต่จะฆ่าตัวอื่นไม่ได้ใช่ไหม งั้นก็ฆ่าอาซูสก่อนได้ปะ เพราะว่าอาซูสมันโดนฉก โดนแรงอยู่ เราก็ลืมกดเลจินะ ปึ๊บ ไม่ค่อยเข้าต่อไป damage ไม่มี พึ่งเลโกซ่าตัวเดียวไม่น่าจะไหวนะ เพราะเลโกซ่าก็เอาจริง damage ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ damage ไม่ได้แบบพุ่งผ่านนะมันค่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ถ้าสู้ไปอย่างเงี้ยเขาก็ตีเราไม่เข้าเหมือนกันเราก็ไม่ตายเราก็ไม่ตายอุ้ย แต่พูดถึง skill นี้มันก็แรงอยู่นะของ Deoxys อะ ชกโอเคตาย skill 3อะเนี่ย skill เนี้ยมันก็ดูแรงๆอยู่นะ จึ๊บ โป๊ะ โอ้โหบอกเดี๋ยวจะบอกว่าตีแม่งไม่เข้า เดี๋ยวถ้ามังกรตี fairy ไม่เข้าใช่ปะ โอเคไม่มีผล รู้เรื่อง ไหนลองกด auto ที่มันจะทำยังไงวะอยากรู้ ปึ๊บ ดูซิว่าจะทำยังไงบ้าง เปิดบล็อกเปิด buff ไปอะไรว่าไปยังไงมันก็ตีเราไม่เข้าแล้วแต่เราก็ตีเขาไม่เข้าเหมือนกันนะ คือไอดีเนี้ยผมเคยบอกไปคลิปที่ผมเคยลองไอตัวเนี้ยก็คือเขาจะเน้นที่ทาปุโคโค่ตัวเดียวเลย ดูดิต้องมีสังเคราะห์แสงแน่นอนไม่งั้นจะไม่เลือดเด้งขนาดนั้น โป๊ะ โอ้เล่นไอใช้ ulti คือถ้าพูดไปก็เสียเวลานะเว้ยเอาจริง เพราะว่าต่างฝ่ายต่างตีไม่เข้าแล้วเขามีเลจิไง เลจิแม่งยังแจ่ม ตีไปเลือดลดตีไปเลือดเพิ่มตีไปเลือดเพิ่มเลือดเขาไม่ลดเลย แล้วพลังป้องกันดูปึ๊บ ปึ๊บ ต้องพึ่ง เดโอแล้วแหละ โอ้ดูเลือดมันเด้ง เลือดมันเด้งแบบว่า สุดยอดอะ เดี๋ยวต่อไปมันน่าจะเปิดเลจิมา ติดมือไว้ก่อนโอเค เราจะไม่เปิดบัฟป้องกันแล้วไม่งั้นเดี๋ยวไม่ชนะ เห็นไหมว่าทีมนี้คือถามว่าถึกไหมมันก็โอเคอยู่แหละเพราะว่า status เราค่อนข้างเยอะแล้วแบบแต่เราไม่มี damage อะอย่างที่เห็นคือ damage คือมันไม่มีเลย โอ้โหมันเปิด buff ดีเลือดมันเด้งเต็มหลอดเลย ต้องฆ่าในจังหวะที่เราลดพลังป้องกันของมันแต่เลือดมันเด้งแบบเนี้ยเราไม่น่าจะฆ่ามันได้โอเค สรุปเลยนะทีมนี้ถ้าถามว่าถึกไหมมันก็ถึกอุ้ยลืม ถึกไหมมันก็ถึกแต่แบบมันไม่ได้โอ้โหแบบ ตีขนาดนั้นแล้วดูเดี๋ยวใครดูเลือดมันเพิ่มนะ เดี๋ยวใครดูเลือดมันเพิ่มน่าจะตายก่อนไม่รู้น่ะตีไม่เข้า ปึ๊บ เลือดไม่เพิ่มไป เนี่ยเลือดคือตีไปเลือดเด้งตีไปเลือดเด้งไม่ลด จะตายแล้วอ่ะเอาให้ตายดิ โอ้โหเลือดเด้งครึ่งหลอดเห็นไหม เลือดแม่งเด้งครึ่งหลอดไอ้เหี้ย ลุ้นเดโอหมัดเดียวจอดโอ้โหชนะจนได้ โอ้คือแบบ ไร้ damage เลยจริงๆ damage คือแบบไม่ได้ออกขนาดนั้นน่ะ ถ้าพูดถึงว่าเป็นทีมหลักผมใช่ไหมเดโอมันยังมี damage เนี่ยเพราะว่ามันเป็นฟอร์ม damage ใช่ไหมล่ะแต่นี่แบบ โอ้โหฟอร์มนี้ใช้ไม่ได้อะอ่ะงั้นเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน เดโอดู เอาเป็นฟอร์ม damage เหมือนเดิม ดูความต่าง ระหว่างฟอร์ม damage กับฟอร์มป้องกัน แล้วก็ใส่วอลคิงคืน ทีนี้พลังเรามันจะเยอะกว่าเขามากเกินไปป่าวะ ก็ช่างมันเถอะ จะให้ดูว่ามันต่างกันขนาดไหน เอ้าแล้วประดับกูไปไหนเนี่ย อ๋อเดโอไม่มีประดับเมื่อกี้ เช็ดเคก็ว่าเป็นพลังมันเหลือแค่นั้นวะ เดโอไม่มีประดับมาโถ โอเค มา เดี๋ยวจะให้ดูว่าถ้ามี damage ขึ้นมาจะเป็นไง โอเค ลองกับพลังเท่ากัน ผมมีสิทธิ์แพ้ตรงที่ว่า ทีมเขาน่าจะโหดกว่า ใช่หรือเปล่าไม่รู้ผมจำไม่ได้เหมือนกัน มาก่อนจบคลิป ปิดด้วยอันนี้แล้วกัน เพราะว่า คลิปต่อไปเนี่ยผมยังนึกไม่ออกแล้วผมจะทำอะไรดี แต่10อันดับกับเล่าเรื่องมันจะมาอาทิตย์ละครั้งอะดิ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันอ๋อมี Q&A นี่ เดี๋ยวค่อยดู Q&A แล้วกัน ค่อยว่ากันแล้วกัน เรื่อง Q&A โอ้ย ทีมต่อสู้ว่ะ นี่ก็ลดพลังป้องกันก่อนเลย ต้องฆ่ามาชาโดก่อน ไม่งั้นเราจะสู้อีก2ตัวไม่ได้ โอ้มาชาโดแม่งเปิดมามีอันติอุ้ยเราไม่มันไม่มีนี่ว่ะ โอ้โห สวยแล้ว ไม่น่าไหว ตาย โอเค เอ้า ประดับวอลคิงไม่ทำงานเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ ประดับอะไรวะ โอโอเค ช่างมันเถอะ คือ เอาจริงผมก็รู้สึกว่าอยากจะเลิกเล่นเกมนี้ตั้งนานแล้ว แต่แบบ ไม่รู้นะ เดี๋ยว 10 อันดับโปเกมอนน่าใช้ด่วนจะมาอาทิตย์หน้าแล้วกันนะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าเป็นอาทิตย์ของทีมของ10อันดับใช่ป่ะ อาทิตย์นี้ก็หาอะไรเล่นไว้ก่อนนะ อันนี้ก็เป็นฟอร์มต่างๆนะ แบบฟอร์ม speed ช่างมันเถอะ นะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะคลิปนี้มาแค่ลองฟอร์มป้องกันนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะ ก็ขอบคุณที่เข้ารับชมครับ บ๊ายบาย หมดอะไรแต่อยากนะ